อลิสมัน
ป้า
ลิสมัน
ยามที่เราเดินลับลาไป
เกิดบ่ทันเลย โอ้ตาย
ลองได้
ใจ ก็หา
เกิดบ่ทันเลย
เออ
ยตามไป
นี่สงสัย
สิ่งเมื่อยืนเคยเป็นเพื่อน
กลับชาติมาเกิดแล้วนะ
เกิดรุ่นเฮาเนาะ
เก่า
เออ
เกิดรุ่นเฮาลองได้บ่นะ
เข้ามาแทนโดยไม่ได้เชื้อเชิ
ไม่มันมีอีกเพลงหนึ่งเพลงชื่ออะไรวะมันลองได้ปะ
ญ คือความเหงา
หึ
ไม่ตั้งใจ
อลิสมันน่ะอีกเพลงหนึ่งอะ
แบบนี้ก็
ชื่ออะไร
ไม่ตั้งใจ
กลับกลับไปชาติมาเกิด แล้วก็มาร้องเพลงแบบนี้
ยังทัดทาน
ร้องได้ทุกแนวเลยเนาะ
ไม่ ดนตรีเขาดี
ทุกคำคืน
แต่คนอื่นเขาก็
มันก็น่าจะดี
ร้องเขาก็ร้องไม่ได้
ฝ่าความมืดไป
พูดยังคำก็ดี
กอดเธอไว้
ร้องร้องไม่ได้อยู่คนเดียวอะ
อย่าให้
อันนี้
ร้าวรอน
ขนาดไม่ถูกๆนะเดี๋ยวเนาะ
บอกตะวัน
ถูกสามร้อยแถม
ที่ทอ แสงอ่อน
ไอตัวแพรคู่กันไอตัวนั้นไอขวัญมันเอาไว้
จึงร้อนหนาวเย็นห่วงเธอ รักษา
เมาหรอกก็นอนเถอะสิ
ตัว
โง่ถึกถึกนอนน้ำแท้แล้วมึง
แม่คุยบ่เสียตัวบ่เนาะมัน
ในใจวิววิว
อย่าอย่าหันดักมาแล้วสิ
ไม่เคย
ยาแล้ว
แย่อยู่
เป็น
จับถอดกางเกง
ทั้งเห็น
ขนาดเมียยังบ่มาเนาะมันจะมานอนนำ
ผู้นอน
แต่แย่อยู่
ก็มากพอ
ถอดกางเกงปุ๊บปั๊บ
เออแย่อยู่นี่
ใน ตามีน้ำมาคลอคลอ
ดากเลยบางเลย
แล้วยังขอร้องเธอ
ดากบางเลย
ไม่ให้ไป เกินใจท้านทาน รู้เลยอาจจะเคยงอกัน สิ่งเหล่านั้น
เวลากับแป๊บเดียวหน่อย
ผูกพัน มัดใจ
บ่ทันโดนนะ
จากกันไป
สิบเมื่อสิบก็เมื่
เพื่อมาพบใหม
อย่างเขาวันที่ยี่สิบนี่แห้งเร็ว
่ ใจหายเพราะเป็นห่วงเธอ
ไอเบนไอเบนไอเบนจะ ไอเบนกับไออาร์มสีเลี้ยงช่องตัวเยอะ
รักษา ตัว
กิน.